ไม่ไม่เห็น
โอ้โห โอ้โห
คำโตๆ
โอ้โห
ผัดเนื้ออะไรนะใบยี่หร่า
น้องหน้ามีอะไรจะถามไหม
อยากถามว่าตอนที่เป็นนักมวยได้กินแบบนี้ไหมคะ
โอ้ย แบบนี้เหรอ ไม่ใช่ไม่อร่อยนะไม่ได้รับประทานไม่ได้กินครับ
มีปัญญาซื้อ
มี
แต่กินไม่ได้
กินไม่ได้
เพราะว่า
ตอนชกตอนซ้อมตอนต่อย ออกกำลัง <coughs> เขาพูดเป็นให้ถูกหลักนะคือโภชนาการ
อืม
สิ่งสำคัญเลยเนื้อ ผักไข่
มือ นม
นม แบรนด์ของบำรุง
ซึ่งเราไม่ต้องซื้อเองทางค่ายดูแล
ถูกต้องทางค่ายดูแล
ต้องกินด้วยนะบังคับใช่ไหม
ต้องกินบังคับ
ถ้า
ขอโทษ แบรนด์สกัดนะถ้ามาก่อนมันมีเฟสมีอะไรแบบนี้นะแล้วเผื่อต้องเรียกผมเป็นในแบบ
เพราะว่า
3 เดือนกินทิ้งกล่องเพลินเลยเอว
<laughs>
เสีย จะส่งการชลุศักดิ์แล้วลุงเปิ้ลกิติอาเสนีนะมันต้องมาแบบ มันกินได้เห็น
ต้องกินให้ดูด้วยเหรอ
วัน กลัวจะไม่กินไงเพราะมันเหม็น
เออกินยากเลย
เช้าวิ่งกลับมาเสร็จ โอนกินไข่ลวก ไข่2 ฟอง
อืม
โอนกิน1 ถ้วย อาบน้ำกินข้าว อาบน้ำ10 โมงกินข้าว กินข้าวเสร็จก็แบน2 ยาบำรุงครบเซต
อืม
นอน ตื่นมาก็บ่ายโมงบ่าย 2 โมงแบน1
ทุกวัน
ทุกวันแบน1แล้วก็เป็นพวกผลหมากรากไม้อะไรเบาๆ4 โมงซ้อม เสร็จก็ ถ้าเสียพาไปจะไปซุกี้จะไปหูฉลามไปไก่หลุนยาแดงยาแดง เยาวราชน่ะเท็กซงเท็กซัสไป
แต่กินเยอะไม่ได้ต้องระวังเหมือนกัน
เต็มแต่ของพวกนี้มันย่อยง่ายพวกผักพวกเนื้อ
อ๋อ อืม
อัดเต็มที่ ของเผ็ดไม่ได้กิน
มันนี่ห้าม
มัน ได้หยิบสำคัญเลย
ห้ามเลยเหรอ
ข้าวเนี่ยวันทุกวันเนี้ยตอนเลิกมวยเนี่ยกินผลจานอย่างเงี้ยพูนๆนะ
อืม
ที่มื้อหนึ่งอ่ะแต่เมื่อก่อนนี่เราขอโทษครึ่งจาน
ห้ามกินเยอะ
มันแป้ง
อืม
แต่ว่า ในการกินข้าวครึ่งจานในวันนั้นน่ะร่างกายมันฟิตมัน firm
อืม
มันมีกล้ามเนื้อถูกป่ะ มันก็เลย เขาเรียกอะไรล่ะหลักโภชนาการอ่ะกินอาหารถูกหลัก กินของที่มันมีประโยชน์ต่อร่างกาย มันคืออะไรอย่างที่พูดเมื่อกี้เราบอกเนื้อนมไข่ผัก เกิน 70-80% แต่ข้าวคือแป้งก็ 40-60% เต็มที่
บุหรี่สุราห้ามเลยโดนเลย
บุหรี่ ขอโทษเมื่อก่อนเนี้ยดูปองโคตรฮิตเลยไหม
เออ
ชกเสร็จโอ้โหมีตังซื้อดูปอง พอเข้าค่ายปุ๊บเพื่อนเอ้ยมึง
ห้ามเลยเหรอ
ทิ้งเลยไม่ได้
ถ้ารู้อ่ะ
เขาก็ด่าเอาดิ แล้วเรารู้ตัวเราเองด้วยไง
ห้าม อืม
เข้าค่ายปุ๊บแล้วเลิก โยนทิ้งเลย
เออใช่เมื่อก่อน
ไม่ดูเลย
<laughs> จงจะมีดูปังมาโชว์บ่อย
ใช่เลิกเลยเลิกโยนทิ้งเลยไม่เอาเพื่อนเบอร์
ๆงดหยุดชั่วคราวหยุดช่วงนั้นเลย
สามก็จน เข้าค่ายวันนี้อีก3 เดือนชกก็คือ3 เดือนเลย ก็พูดง่ายปากแดงเลย ผู้หญิงอายอ่ะทำไมทาละทำไมทาลิปสติกนะจริงๆ
อืม <laughs>
3 เดือนคือ3 เดือน ไม่ดูดเลย
อืม อ่ะคราวนี้
เหล้าเบียร์ เหล้าอะไรเหล้าเบียร์นาลี
หมดทุกอย่าง
ไม่มี ทุกอย่าง จบอยู่แบบเหมือนก็พูดง่ายๆยิ่งกว่าจำศีลเนี่ย จริงๆอยู่อย่างนั้นจริงๆ3 เดือนเต็มจนกว่าจะชกเสร็จ แล้วเนี่ยตัวของฉัน1 เดือนฉันก็จะละเลงทุกอย่าง เหล้าเบียร์บุหรี่นะรู้ทุกอย่างเพียบพร้อม อะไรประมาณนี้
เป็นถือเป็นรางวัลไป
ก็
รางวัลชี
ชดเชยสิ่งที่มันช่วงที่เราเก็บตัวเราฝึกซ้อม แล้วเพื่อที่จะรอวันขึ้นชก
อืม
แต่คราวนี้พอนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยถึงเวลาชกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เกิดผลดีกับตัวเราคือชนะ ถึงแพ้ก็ไม่เจ็บตัวมากเพราะเราร่างกายเราฟิต
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างนี้ตอนนี้คือมันจะมีบางนักมวยบางท่านที่แบบไม่ค่อยพอใจกับค่าตัวตัวเองตอนนั้นพ่อรู้สึกไงกับค่าตัวที่พอต่อยเสร็จพ่อได้มา
อุ้ย มันก็มีข่าวเยอะนะเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องนักมวยวงการมวยนะตั้งแต่ยุคทุกยุคทุกสมัยนั่นแหละลูกมันคือ
อืม
อย่างนี้ จำในครั้งนั้นได้ไหมที่พ่อบอกว่าพ่อ ชกมวยเพราะเงินแค่ได้ยินว่า100 บาท
อืม
ไม่ได้หวัง150ด้วยนะ100 บาทคือแพ้ถูกไหมจำที่จำได้นะนั่นน่ะมันมาถึง100และคนที่เขาทำมวยอย่างเช่นหัวหน้าค่ายเอาไม่ต้องไปเอ่ยถึงบุคคลอื่น
อืม
เอาค่ายกิติเกษม ลุงปื๊ดกิติอัครเสนี
อืม
เสียทรงการยาชูศักดิ์หรือซุปเปอร์เสีย
อืม
เนี่ยแห่งเจ้า สอยมังกรเนี่ยฐานะราชวงศ์เนี่ยนะครับ
อ่ะโทรศัพท์โทรศัพท์
ผมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ จะ 50% 30% 40% หรือ 60% ในการที่แบ่งกันนักมวยของค่ายหัวหน้าค่ายมวย สำหรับตัวผมนะสำหรับตัวพ่อนะ ถือว่ามันเป็นการที่ยุติธรรมมากๆเพราะว่านักมวยเนี่ยการมาชกมวยเนี่ยไม่ได้มาเลยมาแต่ตัว มาแต่ตัวถุงโอ้โหแบรนด์เนมเลยถุงตามบักฮอต
มันนอกเลยมันนอกเลย
ถุงตามบักฮอต บาท50ช่องเทพถุงตามบักฮอตบาท50 จำได้
<laughs> ถุงกระดาษถุงกระดาษเออ
ถูก ถุงตามบักฮอต
ถุงโชคดี
ทุกได้เลยประมาณนั้นน่ะ แล้วก็มาถึงก็เหมือนก็มาอยู่ค่ายมวยค่ายมวยก็มีขี้ข้าวให้กินมีข้าวให้กินมีที่หลับที่นอนมีเบี้ยเลี้ยงให้ถามว่าวันหนึ่งเขาเลี้ยงนักมวย30-20 คน กินข้าวมื้อเท่าไหร่
แค่แบรนด์ก็ตายนะที่จบมาแค่
อย่าเพิ่งถึงแบบเอาแค่เบื้องต้นก่อนยัง
เออ
ไม่ชกเนี่ย
เออ
10 คนพออ่ะเย็นซ้อมมวยเสร็จ10 คนนั่งกินข้าวพร้อมกันเนี่ย
แล้วแต่ละคนนี้พายุบุแคมเลย
ก็โอ้โหเขาออกกำลังอ่ะ
อืม
ถูกไหมล่ะคนออกกำลังมันกินเท่าไหร่อ่ะนึกก่อน แล้ว10 คนที่มีรายการต่อเดือนหัวหน้าค่ายจ่ายเท่าไหร่
อืม
นี่นะหนึ่งนะสองพอมีบางคนนะมวยบางคนพอมีชื่อเสียงโด่งดังแล้วประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย ก็บอกโอ้ยเนี่ยเขาโกงค่าตัวเขาเอาเปรียบเรื่องค่าตัว เงิน100เอาผมได้30ผมได้50ผมได้40บางทีอยากจะบอกน้องๆนะมวยใหม่ๆนะย้อนไปดูวันแรกที่ เข้ามาเนี่ย ซึ่งเมื่อก่อนไม่มีเรื่องกฎหมายมวยอะไรนะก็มันก็เหมือนกับสัญญาลูกผู้ชายสัญญาทาสกันเฮ้ยโอเคต่อยชนะเอา50
อืม
40 60 3อะไรว่านไป ถูกป่ะนักมวยได้อะไรได้ชื่อได้เงินได้ร่างกาย
อืม
ไม่ลงทุนเลยไหม ลงทุนออกกำลัง
อืม
ลงทุนซ้อม แต่คนที่ลงทุนหัวหน้าจริงๆนี่ต้องไม่ได้ออกกำลังแต่เสียเงินเสียทองเสียทุกเสียลาเสียทุกสิ่งทุกอย่างเลี้ยงดูยิ่งกว่าลูกอ่ะเสียเวลาต้องดูคุมยิ่งกว่าคุมลูก เพราะจะขึ้นชก เขาอาจจะไปเล่นได้เสียบ้างเล็กน้อยเรื่องของเขามันคือ
อืม
การทำวงการมวย
เขาต้องหาเงินมาเลี้ยงดูพวกเราแหละใช่ไหม
ถูกต้องแต่เขาจะเอาตรงไหนอ่ะ เขาก็ต้องมีตรงเนี้ยถ้าเกิดซ้อมไม่ดีแล้วไม่ถึงเสร็จก็เรียบร้อยเขาก็แพ้ และทีนี้ประเด็นสำคัญหลักๆหนักๆเลยนะ อ่ะเป็นแชมเปี้ยนโลกการชิงแชมเปี้ยนโลกเนี่ยมันไม่พูดไม่ตัดถึงเรื่องมวยไทยไปการชิงแชมเปี้ยนโลกเนี่ย
อืม
มวยสากลอาชีพบ้านเราเนี่ย ทุกยุคทุกสมัยเมื่อก่อนนะ การลงทุนน่ะเบื้องต้น10 ล้านขั้นต่ำ
ต่อหนึ่งคนต่อนักมวยหนึ่งคนเหรอ
ถูกต้อง
ต่อปีไหมหรืออะไร
ขั้นต่ำ
ต่อหนึ่งไฟต์หรือไง
ไม่ใช่ ตอนหนึ่งครั้งสมมติอ่ะ
อ๋อ
ตอนการลงเริ่มต้นลงทุนเลยเนี่ยหนึ่งจ้างคู่ชกมาอุ่นเครื่อง
เออเออ
3 ไฟต์หนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า150,000 200,000ต่อครั้งใช่ไหมอย่างน้อย3
อ๋อ
ถึง 5 ครั้งกว่าจะได้ชิงแชมเปี้ยนโลก
อืมเออ
จบเงินเท่าไหร่แล้วดึงนะ
ต้องค่อยๆไต่ขึ้นไปเออ
ถูกต้องสอง นักมวยที่กินอยู่ในค่ายทุกวันเนี่ยมันจากจะนั่งกินรวมไม่ได้แล้วเขาก็สรรหากับข้าวอาหารการขับข้าวดีๆพิเศษ
พิ กินพิเศษเลยเหรอ
ถูกต้อง ทีนี้จากนั่งตั๋วเครื่องบินทาเครื่องก็ไป business แล้วไปนั่งเลย
อื
เขาจะมีแยกต่างหากจะเป็นเนื้อเป็นปลาเป็นผักเป็นอะไรคือพิเศษน่ะ
ม
ไอ้10 คนกินเนี่ยอาจจะ2,000แต่คนเดียวกิน500 800อย่างเงี้ย
อืม
ถูกไหมครับมันเป็นอย่างนั้นนั่นคือการลงทุนแล้วนะแต่ทีนี้กว่าจะขึ้นมาชิงแชมป์โลกไม่ใช่ลงทุน3 เดือน5 เดือนนะเป็นปีใช้เงินเท่าไหร่ พอถึงเวลาไต่อันดับ
อืม
ขอโทษเถอะมันไม่ได้ขึ้นกันง่ายๆมันก็ต้องมีอะไรบ้าง เขาเรียกว่าไง เพื่อขยับอันดับต่อยไปส่งเงินส่งชื่อส่งคลิปส่งรูปพร้อมกับส่งเงินไปด้วย ไม่งั้นขยับอันดับไม่เคลื่อน
อืม
นี่นะครับนั่นเสียเงินไหมเสียเงินอีกนะ แต่พอถึงเวลาที่ชิงแชมป์โลกตูมเป็นเนี่ยไม่ใช่ว่าก่อนเป็นแชมป์เมืองมาชิงกับพ่อ พี่มาชิงกับผมไม่ได้ต้องไปจ้างเขามา
ไม่ได้ นะ
อ้าว ต้องไปจ้างเขามาอีก
<laughs> สมัยนั้นนะตอนนี้ไม่รู้
ทุกวันนี้ก็ใช่
เหรอ
ต้องจ้างเขามา เดี๋ยวจะพูดถึงว่าทุกวันนี้
อืม
ว่าทำไมเดี๋ยวก่อนทุกวันนั้นต้องจ้างเขามานะ
อารมณ์ท้า
รุ่นเล็กสมมติรุ่นเล็กเนี่ยเส้น108 ปอนด์กับเชซี่มาคารอสชาวฟิลิปปินส์เนี่ย ไม่น่าจะต่ำกว่า 1.5 ล้านหรือ 1.8 ล้านหรือ2 ล้านจ้างเขามานะ
เงินมาต่างหากไม่เกี่ยว
นี่แหละในค่าตัวของเขานี่แหละ ถูกป่ะ เสร็จบางปุ๊บเนี่ยชนะได้เป็นแชมป์ แต่ถามว่าครั้งนั้นน่ะสมมติลงทุนจ้างมา2 ล้านก่อนเอาง่ายๆ2 ล้าน และระหว่างชกอุ่นเครื่องซ้อมอีกปีอ่ะใช้เงินเท่าไหร่ นะ
อืม
หลังนึงคิดคำนวณเอาง่ายๆเอาครับ เอาแค่ค่าตัวอุ่นเครื่องอ่ะ500,000 5 ครั้งก็500,000ละต่อครั้งนะของผม 150,000 5 ครั้งก็เท่าไหร่ก็ 5-6 แสนสองคนนักมวยปีทั้งปีเนี่ยไปประมาณล้านถึง
อืม
1.5 ล้านแหละ ค่าตัวนะ แล้วก็ค่ากินค่าอยู่ค่าอะไรอีกอะ เบ็ดเสร็จแล้วเบียดเบียด10 ล้าน ถูกไหมครับ
ต่อหนึ่งคน
เมื่อตอนหนึ่งคน
อืม
ตอนหนึ่งตัวผมเอง แต่ถ้าเกิดผมชกชิงแชมป์วันนั้น ถ้าผมแพ้ล่ะ
หายเลยนะ
เอ้า
ใช่ไหม
ก็นี่ไง
10 ล้านหายเลย
แต่ผมไม่หายไงแต่คนลงทุนน่ะ มันไปหมดแล้ว
อืม
ตัวเงินนะ ตัวเงินไปหมดแล้วแต่ตัวผม ได้ชื่อว่าเป็นเคยเป็นผู้อดีตผู้ท้าชิงแชมป์เป็นโลก
อืมก็ยังจะ
นะ ได้กูเคยเป็นผู้อดีตท้าชิงผู้ท้าชิงนะเว้ยก็ยังมา ถูกไหมแต่ทีนี้ คนลงทุนหายไปแล้วแต่ตัวนักมวยได้ว่าคำว่าอดีตผู้ท้าชิง นะหนึ่งสองแพ้ก็ได้ตังค์
อืม
600,000 500,000 300,000ถูกไหมชนะ โอเคแพ้ก็ได้ตังค์4 ล้าน 500,000 300,000ได้หมด พอเสร็จบางปุ๊บเนี่ย ทุกอย่างก็ คนลงทุนก็จบแล้วล่ะแต่ตัวเองได้ชื่อได้ตังค์ ได้ร่างกาย
อืม ไปแอบไปหาออกไปออกเกมโชว์ได้ตังค์อีก
ได้ตังค์อะ
ต้องแบ่งมันไม่ต้องแบ่ง
ไม่ต้องคนเดียวทองเทิงรับคนเดียวเต็มๆนี่คือผมนะ
เออเออ
แต่ในมุมอื่นที่ลูกสาวถามเมื่อกี้เนี่ย ก็เคยได้ยินข่าวว่าหัวหน้าค่ายเป็นนักมวยก็เลยอยากจะบอกว่า คุณมาอย่างไง
อืม
คุณมาอย่างไงน้องพี่ๆน้องๆนักมวยคุณมาอย่างไง คุณโชคดีมากแล้วน้องโชคดีมากแล้วพี่โชคดีมากแล้วผมโชคดีมากแล้ว ที่เขาไปคีบอย่าใช้หยิบแล้วใช้คีบเอามึงมาต่อยเนี่ยเอาไหม เสียส่งถามแยกแม่มึงต่อยไหมขอโทษนะเขาเสียงผมจริงๆแต่
อืม
ก็คือไม่ใช่ว่าไม่เพราะด่าแยกแม่กูให้มึงต่อยสากลอาชีพมึงชกไหมเนี่ยจำได้เลย ผมบอก ลุงปื๊ดอยู่ด้วยก็ลุงปื๊ดว่าไงผมก็ว่างั้น เสียเขาบอกกูให้150,000เลยนะเอา 150,000บายก็เอาดิ
อืม มากกว่า150อีก <laughs>
เอาถูกต้องไหมเอาจริงๆ กูให้มึง150,000เลยนะ ก็
แพ้ชนะจะไม่รู้เลย
ไม่รู้
แต่ได้ให้ก่อน
ก็บอกก็ตอนนั้นค่าตัวมวยไทยก็ตอนนั้นขึ้นเป็นเมืองชัยขึ้นมาตอนนั้นก็40,000 50,000แล้ว40,000แล้วอะ40,000 3 เดือน2 ครั้ง40,000 3 เดือน3 เดือนชก2 ครั้ง บางเดือนก็เดือนละครั้ง แต่40,000แล้วก็เยอะแล้วนะ
เออ
แต่ขึ้นบอก150,000โอ้โหนึกเป็นลุงปื้ดก็นั่งลุงปื้ดเอาเลยเอาเลยที่คิดในใจ ลุงปื้ดถามเอาไหมเองเอาไหมบอกแล้วแต่ลุงปื้ดครับ ผมบอกเอาแล้วโอ้โห150,000ไม่รู้ว่าแพ้ชนะ
นี่คือไม่ใช่ส่วนแบ่งนะส่วนเน็ตเลย
ไม่ตรงๆรับเต็มๆรับเต็มๆอุ่นเครื่องมวยสากลเนี่ยรับเต็มๆ6
อืม
ไฟต์ ไฟต์150,000 150,000เนี่ยเฉพาะส่วนตัว6 ไฟต์3 เดือน2 3 เดือน2 ครั้ง3 เดือน2 ครั้งปีหนึ่ง4 ถึง 6 ครั้ง แล้วก็ชื่อขึ้นชิงแชมป์โลก
อืม
พอย้อนเครือขึ้นชิงแชมป์โลกผมไม่รู้ว่าเทซี่บาคารอส เขาจ้างตอนนั้นด้วยเงินกี่ล้านแต่ผมประเมินว่าไม่ต่ำกว่า2 ถึง 3 ล้าน ถ้ารวมแล้วเนี่ยทั้งหมดทั้งปีใช้เงินเท่าไหร่ นะถูกไหมครับ
สรุปสรุปสรุป
รวมแล้วทั้งหมดทั้งปีสรุป
สรุป
ก็คือสรุปว่า ใครก็ตาม รุ่นพี่มันพูดถึงนะรุ่นน้องที่กำลังเจริญเติบโตหรือว่าได้รับโอกาสจากหัวหน้าค่ายจากครูมวยจากคนในวงการมวย อย่าไปบอกว่าอุ้ยผมได้น้อย เยอะแล้ว 30% น่ะ นี่ 30% ล้านได้ 300,000
ยัง happy ด้วย
ก็บอกแล้วล้านได้300,000ลุงปื๊ด300,000ผม300,000เสีย300,000
เอาละคอแห้งไหม
โอ้โหมากๆเลย
คนเดินไปเลยโอ้ไม่แล้ว
เฮ้ย แต่สีนี้สีนี้ไม่เข้าท่า สีนี้เข้าท่านะแต่อุตสาหขออนุญาตนะครับ
มือไม่สั่นใช่ไหม
ไม่สั่นสีนี้โอเคเลยค่อยๆหน่อย